นี่ทำไมรู้สึกปลาเราบางๆลง ไม่มีจ้า อ๋อเหรอ ไม่มีเห็ดเหรอคะ แถวบ้านเกิดเยอะอยู่นะ เห็ดโคน เขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกเห็ดเห็ดบวกข้าวดอ ประมาณนี้เปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเราเรียกถูกไหม ถ้าถ้าไม่มีแดดอะก็จะไม่ค่อยเห็นตัวปลา ไม่ได้ไปหา อ๋อ ไม่ได้ไปหาเห็ด แล้วก็ไม่รู้จักป่าเห็ดเหมือนกันค่ะ หาไม่เป็นด้วย มีแต่เอ่อมีแต่เขาหามาให้กิน ร้อนนะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย จะได้ถึง จะได้ถึงยี่สิบนาทีไหมอะ เดี๋ยวลองเปิดไอ้นี่ดู ถ้ามีไอ้น้ำมากค่ะ คงมาไม่ถึงปลาเราเนาะ เครื่องบำบัดน้ำ ไม่งั้นมันจะไม่มี ไม่งั้นมันจะไม่มีไอน้ำ มันมันจะร้อนมาก อยู่บ้าน อยู่บ้านคนเดียว อ๋อ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี สิบสองล้านดวงใจด้วยนะคะ จะจะได้ถึงครึ่งชั่วโมงไหมอากาศร้อน วันนี้วันพระ นี่วันพระให้อาหารปลานิลหน่อย ปกติก็จะให้ทุกวันละค่ะถ้าเช้า ค่ะ เช้าๆก็จะทำภารกิจ เรียบร้อย แล้วก็จะมีภารกิจรอบเย็นอีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะสวดมนต์ตอนเย็นประมาณ สี่โมงครึ่งห้าโมง เตรียมดอกบัวไว้ใส่แจกัน แล้วก็สวดมนต์ตอนเย็น ความสุขเนาะ ความสุข เราก็รู้สึกเราอิ่มอิ่มอิ่มบุญด้วยเนาะ สวัสดีนะคะ คุณน่านนคร สวัสดีค่ะ แสดงว่า พระอาทิตย์ทรงกลดตั้งนานแล้วเราไม่ได้ดู เราเพิ่งมาเห็นตอนเมื่อแดดออกนี่เอง พอเรามาเห็นแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ก็หายไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นสักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงก็พอ จะได้ชั่วโมงหนึ่งพอดี